บทที่ 41 ชายฉกรรจ์ชุดดำ เสียงฝีเท้าม้าเคลื่อนไกลเข้ามาถึงหน้าประตูร้านทยอยหยุดยั้งลง สุ้มเสียงหยาบกร้านเสียงหนึ่งดังมาเป็นเรื่องราวใดไฉนไม่มีโคมไฟแม้สักดวงเดียว สุ้มเสียงแผ่วทุ้มอีกเสียงหนึ่งดังว่า หรือพวกเรามาสายคนจากไปแล้ว สุ้มเสียงเย็นชาเสียงหนึ่งดังว่าเป็นไปไม่ได้รถยังอยู่ที่นี่พวกมันนำสตรีและทารกร่วมทาง หากปราศจากรถเกรงว่าไม่อาจเดินเหินได้ สุ้มเสียงหยาบกร้านนั้นกล่าวว่าอย่างนั้นพวกเราจะทำอย่างไร สุ้มเสียงเย็นชาเค้นหัวเราะกล่าวว่าจุดไฟเผาหมู่บ้านชนบทนี้พวกมันย่อมปรากฏออกมาเอง ลีเล่งห่วงพลันสาวเท้าออกจากร้านสุรากล่าวว่าจะได้นำความยุ่งยากแก่ผู้อื่นคนที่พวกท่านต้องการหาอยู่ที่นี่หน้าร้านสุราชุมนุมด้วย10 คน10 มาบางลงจากหลังมาแล้วล้วนเป็นชายฉกรรจ์ชุดดำสะพายดาบยาวลีเล่งห่วงพบปรากฏกาย ผู้คนที่ลงจากหลังมาพากันชักดาบจากกลางหลังชายฉกรรจ์ร่างผอมสู้ผู้หนึ่งพลิ้วกายลงจากหลังมาและเลี้ยวลงที่เบื้องหน้าลีเล่งห่วงหนึ่งว่าฝีมือรวบรัดหมดจดแสดงว่าชนชั้นยอดฝีมือมันเพ่งตาคมวาวราวอาวุธสำรวจมองลี้เลี่ยงมองตลบหนึ่งกล่าวเสียงเย็นชาท่านคือหมัดทรงพลังผัวกังหรือคนผู้นั้นแม้มีฝีมือแต่ดวงตาไม่สุกใสเพียงพอลี้เลี่ยงห่วงกล่าวว่าท่านจดจำคนผิดแล้วข้าพเจ้าไม่ใช่ผู้แซ่ผัวผู้แซ่ผัวเราเข้านอนแล้วมีเรื่องใดสอหาข้าพเจ้าก็เป็นเช่นเดียวกันชายฉกรรจ์พร้อมสู้ตาสาดประกายเย็นเยียบกล่าวว่าท่านตกลงใจได้หรือข้าพเจ้าตกลงใจไม่ได้ข้าพเจ้าก็ไม่ออกมาแล้วประเสริฐมากพวกเรามาจากเมืองติกตีเป็นไรหรือชายฉกรรจ์ร่างหยาบกร้านผู้หนึ่งพลันพุ่งขวับมาถลึงตากล่าวว่าเจ้าจะได้แซงเป็นงมงายลีเล่งห่วงกล่าวเสียงเย็นชาท่านผู้นี้ไม่มีมารยาทนัก ชายฉกรรจ์หยาบกร้านคิดกล่าวกระไร ชายฉกรรจ์พร้อมสู้ยกมือขวางกันมันไว้เพ่งตากล่าวกับลีเล่งห่วงว่าท่านต้องการได้ยินคำพูดมีมารยาทง่ายดายยิ่งเพียงมอบสิ่งของออกมาพวกเราจะไปแต่โดยดี ลีเล่งหวงผงกศีรษะกล่าวว่าคำพูดนี้กลับมีมารยาทอยู่บ้างเพียงแต่พวกท่านมาจากเมืองติกตีมาจากเมืองติกตีเป็นอย่างไรพวกท่านหากินข้ามแดนหมายความกระไรหรือลีเล่งหวงกล่าวว่าที่นี่เป็นมณฑลชานตุงพวกท่านคิดซื้อขายในพื้นที่แถบนี้ต้องได้รับความเห็นชอบจากชาวยุทธที่อยู่ในชานตุงก่อนชายฉกรรจ์หยาบกร้านที่ด้านข้างตวาดเสียงเย็นชาผายลมของเจ้า มันควงดาบถมเข้ามาประกายดาบสั้นพลิ้วเป็นวงฟันลงยังศีรษะอย่างหักโหมลีเล่งหวงเบี่ยงตัวบุชายฉกรรจ์หยาบกร้านก็เฉียดผ่านข้างกายไปลีเล่งหวงยกสันดาบหัวใส่กระดูกสันหลังมันมันแผดเสียงร้องคำหนึ่งสุดหวบลงกับพื้นลีเล่งหวงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่ายังมีท่านใดต้องการทดลองอีกหรือชายฉกรรจ์ชุดดำอีก8คนพุ่งขวับเข้ามา5คนกลุ่มจู่โจมใส่ลีเล่งหวงอีก3คนโถมใส่ร้านสุราคนแรกเพิ่งเข้าไปได้ยินหมัดทรงพลังตวาดคราหนึ่งคนที่เข้าไปโซซัดโซเซล่าถอยออกมาพอดีปะทะชนกับ2คนที่ด้านหลังลีเล่งหวงยิ้มพลางกล่าวว่า คิดไม่ถึงหมัดทรงพลังสามารถต่อยหมัดในฝันสะบัดฝักดาบวูบหนึ่งเสียงทึบๆ2คราวชายฉกรรจ์ที่กลุ่มจู่โจมเข้ามา2คนแผดเสียงร้องพลางทิ้งดาบล่าถอยชายฉกรรจ์ชุดดำผู้หนึ่งลอบจู่โจมจากด้านหลังฟันดาบเจียงใส่วางเอวลีเล่งหวงลีเล่งหวงเสืบเท้าไปเบื้องหน้ายื่นมือซ้ายตะปบคว้าชีพจรข้อมือขวา ของชายฉกรรจ์เบื้องหน้าผู้หนึ่งหมุนตัวกระตุกข้อมือ ชายฉกรรจ์นั้นก็ถลามาอย่างเสียหลักพุ่งเข้าชนใส่ชายฉกรรจ์ที่โลภประทุษทางด้านหลังชายฉกรรจ์ที่โลภประทุษใจหายวาบรั้งดาบกลับแต่กลางคันหลีเล่งหวงก็สะบัดฝักดาบออกพอดีหวดใส่ไหล่ซ้ายมันสร้างความเจ็บปวดแก่มันจนร้องหวนหวนเวียงดาบยาวทิ้งยกมือกุมไหล่ซ้ายย่อตัวลงลีเล่งหวงกวาดดาบออกอีกครา ข้อใส่เข่าขวาชายฉกรรจ์ที่ถลาไปเบื้องหน้าจากนั้นเสียกดาบออกกระแทกใส่ทรวงอกชายฉกรรจ์อีกคนหนึ่งล้มลงชั่วพริบตาชายฉกรรจ์ล้มลง5คนมีนำซ้ำดาบลีเล่งหวงยังไม่ชักจากฝั่ง อีก5คนทั้งแตกตื่นทั้งเดือดดาลคิดหมายเสี่ยงชีวิตทันใดซุ้มเสียงเย็นเยียบเสียงหนึ่งแหวกฟ้าอากาศมาว่า ตัวนี้ใช้ไม่ได้ยังไม่หลีกไปให้กับเรา ชายฉกรรจ์ทั้ง5คล้ายได้รับคำนิรโทษรั้งดาบล่าถอยไปหลีเล่งหวงกวาดตาไปยังต้นเสียง เห็นในม่านวิการที่ห่างไป5-6 วาเจือนเรียงรายด้วยเงาดำสามสายมันยิ้มพลางกล่าวว่ามีนาเราจึงใช้การไม่ได้ปานนี้ ที่แท้เป็นชนชั้นลิ่วหลอได้ยินเสียงแค่นอย่างเย็นชาดังว่าอย่าได้อวดโอลำพองเราหูรู้ว่าเจ้ามีความสามารถปานใด ที่เงาร่างทั้งสามสายเงาร่างผอมสูงทางซ้ายสุดสายหนึ่งลอยตัวพุ่งปราดมา เสียงโลหะแหวกฟ้าอากาศดังบีดเดียว คู่มาถึงหอกสั้นคู่หนึ่งแยกย้ายเป็นหนึ่งบนหนึ่งล่าง จู่โจมใส่ดุจสายฟ้าประกายหอกกระจายเต็มท้องฟ้าพลังอาวุธแหลมคมรุนแรง คู่มามีท่าร่างรวดเร็วกระบวนท่ากลับรวดเร็วยิ่งกว่า พริบตาประดุจสายไฟลีเล่งหวงพลันชักดาบออกจากฝักพลิกข้อมือวูบประกายดาบก็พุ่งวาบออกเสียงโลหะปะทะดังตึงใหญ่ประกายไฟแลบพุ่งในหอกคู่ของหอกมือซ้ายกระดอนเฉียงๆขึ้นหอกมือขวากลับตกห้อยลงดาบและหอกสั้นพอปะทะลีเล่งหวงทดสอบทราบว่าผู้มามีกำลังแขนไม่ต่ำสามหอกมือซ้ายกระดอนเฉียงๆขึ้นเป็นปรากฏการณ์แน่นอนหอกมือขวาที่ตกห้อยลงกลับพิสดารผิดธรรมดา หรือมันคิดใช้ท่าไม้ตายอันชั่วร้ายใดลีเล่งหวงคาดเดาไม่ผิดจริงๆดาบลีเล่งหวงเพิ่งจะงักค้างกลางอากาศวูบหนึ่งหอกมือขวานั้นพลันตวัดวูบแทงจากเบื้องล่างขึ้นมา แหวกจู่โจมใส่ร่างท่อนล่างลีเล่งหวงลีเล่งหวงบันดาลโทสะลดฝักดาบในมือซ้ายลง จีใส่ชีพจรข้อมือฝ่ายตรงข้ามคุกคามข้อมือขวาฝ่ายตรงข้ามเบียนเบือนเล็กน้อยดาบในมือขวาพลันตวัดวูบดุจสายฟ้าเป้าจู่โจมของดาบนี้ กลับเป็นข้อมือซ้ายของฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามความจริงจู่โจมกระบวนเพลงเดียวสองท่วงท่าคาดว่าลีเล่งห่วงต้องยกดาบปิดป้องหอกมือขวามันหอกมือซ้ายมันก็ฉกฉวยโอกาสจู่โจมจุดชีวิตของลีเล่งห่วงมีคาดลีเล่งห่วงกลับใช้ฝักดาบมือซ้าย สะกดหอกมือขวาของมัน ประกายดาบกลับวูบถึงข้อมือซ้ายของมันแล้วใต้เพลงดาบสายฟ้าไม่มีแขนขาข้างใดรักษาไว้ได้ประกายดาบวูบเพียงแวบเดียวมือซ้ายคนผู้นั้นถูกฟันขาดเสมอข้อ มือขาดข้างนั้นยังถือหอกสั้นไว้ มันแพ้ร้องคำหนึ่งงายร่างพุ่งถอยไปด้านหลังลีเล่งหวงไม่ได้ตะลุยไล่โอบดาบยืนหยัดมั่นเงาร่างอีกสองสายพุ่งปราดมาประคองเงาร่างผอมสูงนั้นไว้จีจุดห้ามโลหิตพันบาดแผลไว้จากนั้นพากันชักอาวุธจากวางเอวหนึ่งใช้ทวนร้อยสายโซ่หนึ่งใช้กระบี่อ่อนเรียวยาวเป็นพิเศษเล่มหนึ่งคนทางซ้ายกล่าวเสียงเย็นชาผู้เยาว์ทำลายมือของยี่ตีของเล่าหูฝีมืออำมหิตนักลีเล่งห่วงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าด่าทอไม่มีคำดีทุบตีไม่มีมือเรียบร้อย ข้าพเจ้าหากไม่ทำร้ายมันต้องรับบาดเจ็บใต้กระบวนท่าชั่วร้ายของหอกมือขวามัน คนทางซ้ายกระชากเสียงว่าประเสริฐ เจ้าเมื่อกล่าวเช่นนี้เล่าหูจะฟันมือของเจ้าสองข้าง หวังว่าท่านกระทำได้ เจ้าทดลองดู ขยับกระบี่อ่อนคิดถาโถมเข้ามาพลันบังเกิดซุ้มเสียงกังวานเสียงหนึ่งดังมาแต่ไกลว่าหัวหน้าพนักงานฝ่ายปราบปรามสังกัดกรมเมืองติกตีชื่อจิ้นปักได้รับมอบหมายให้จับกุมผู้ต้องหาทางการลี้เล่งห่วงชาวยุทธจักรที่ไม่เกี่ยวข้องโปรดล่าถอยออกจากหมู่บ้านโดยด่วนหลีเล่งห่วงใจสั่นสะท้านคนถือกระบี่อ่อนร้องโพล่งว่าผู้ใดเป็นลีเล่งห่วงหรือลีเล่งห่วงกล่าวว่ามันอยู่ไกลสุดขอบฟ้าอยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อมคนถือกระบี่อ่อนโพล่งอย่างแตกตื่นท่านคือเทพพยดาบลีเล่งห่วงหรือมิผิดคนถือกระบี่อ่อนไม่กล่าวมากความโบกมือวูบหนึ่งชักชวนคนที่ถือทวนร้อยสายโซ่ประคองพวกพ้องที่มือขาด และสั่งชายฉกรรจ์ชุดดำ5 คนประคองอีก5 คนที่รับบาดเจ็บขึ้นมาควบขับจากไปและสั่งชายฉกรรจ์ชุดดำ5 คนประคองอีก5 คนที่รับบาดเจ็บขึ้นมาควบขับจากไปชั่วพริบตาล่าถอยไปจนหมดสิ้น ซุ้มเสียงกังวานนั้นดังมาอีกว่ายังมีหรือไม่ลีเล่งหวงส่งเสียงว่าลีเล่งหวงอยู่ที่นี้ท่านที่นับถือเชิญปรากฏกายกล่าววาจาเงาร่างสามสายแยกย้ายเป็นหนึ่งหน้าสองหลังพุ่งปราดมาถึงและลิวลงที่เบื้องหน้าลีเล่งหวงวาเศษในคนทั้งสามสองคนที่ติดตามหลังเป็นชายกลางคนชุดเขียวถือกระบี่ยาวประกายตากล้าแข็งคนนำหน้าเป็นชายชราชุดเทาอายุ50 เศษใบหน้าสูบสดใสไว้เครายาว5 แฉกประกายตาคมวาวบุคลิกสูงสง่ามองปราเดียวก็ทราบเป็นยอดฝีมือที่มีกำลังภายในและภายนอกลึกล้ำจบบทที่ 41